เออพี่คิดว่าบั้งไฟเมื่อกี้ขึ้นจากน้ำทั้งหมดเลยหรือเปล่าครับ
น่าจะทั้งหมดนะ
น่าจะทั้งหมดใช่ไหมครับ
คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นทั้งหมด
เออหมายถึงส่วนที่ไม่คิดว่าขึ้นจากน้ำคือยังไงครับ
เพราะไอ้ตอนตอนที่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น เราไม่สามารถที่จะระบุแน่ชัดได้ว่าจุดที่เกิดขึ้นจากผิวน้ำจริงหรือไม่ เพราะว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมา เราเห็นเหนือผิวน้ำมาแล้ว
ครับ
ไอ้ตรงนี้เราไม่สามารถที่จะว่าอ่ะอันนี้คือเกิดขึ้นจากน้ำเลยนะ
ครับ
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นคือเรามองเห็นคือเหนือระดับผิวน้ำที่ขึ้นมาแล้ว
ครับ
พ่อเอ้ยนอนกลางคืนนี่ก็ไม่ได้อยู่อีกแล้วเข้าห้องแรง
อ๋อ นี่ครับเห็นว่าบั้งไฟเมื่อคืนนี้ขึ้นจากน้ำจริงๆ หรือเปล่าครับ
ก็จริงจริงอะครับ
ห้องนะ ล้างอาหารก่อน
อ๋อครับผม
จริง
อาหารว่างั้นเถอะเพราะคนแก่
โอ
คือ
ขนาด
เค
มันก็
นั้นเนี่ย ก็ยังมีพละกำลังกายเขาคนชอบอย่างนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมไม่มีลูกไม่มีเมียผมไม่รู้
ส่วนจะเกิดจากอะไรก็ต้องอยู่ที่ ผู้ชมอะพิจารณาเองใช้วิจารณญาณเอาเองใช่ไหม
แต่ว่าที่เนี่ยก็คือว่ากำลังที่พิสูจน์เราเห็นจริง
มันมัน มันมีอยู่สองทฤษฎี
ครับผม
นี่แหละ
แต่ความทฤษฎีแรกคือทฤษฎีความเชื่อ
เราจึงไปศึกษาจึงไปเรียนเอา
ครับ
ความเชื่อคือ
สมุนไพรตัวนั้นมา
อย่างที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันอะอย่างที่ได้ยินมาเรื่องพญานาคอะไรใช่ไหมฮะ
พวกโดไม่รู้กำลังช้างสารอะไรต่างๆเนี่ยมา
ตามที่เขาได้ยินมาอย่างนั้นนะ
ครับผม
ดองเหล้าอย่างเดียวไม่ให้ต้ม
ส่วนทฤษฎีที่สองนี่ทางวิชาการ
สักสามวันจึงกิน
ครับ
เรื่องข้อมูลทางวิชาการต้อง
กินก่อนนอนสักหนึ่งจอก แล้วก็
คุณต้องไปถามรู้จักแพทย์หมอมนัสไหมฮะ
จะปรากฏขึ้นทันทีนั่นแหละ
หมอมานัทอ๋อ
หนองคาย
ไม่กี่วัน
ครับ
เป็นแพทย์อยู่หนองคายฮะ
เราอายุห้าสิบหกสิบปี
ครับผม
เพราะทางวิชาการทางทฤษฎีเขาว่า
นี่เมื่อมีกำลังกายแล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นเนี่ยไปทำสิ่งเหล่านั้นดิ
เกิดจากก๊าซ แก๊สมีเทน
เออบางคน
ครับ ใช่นายก
ครับผม
ครับใช่ท่านร้อยตรีอรุณชัยจันทร์หรือเปล่าครับ
ครับผมครับถูกต้องครับ
อ๋อเป็นนายกอบตรัตนวาปีใช่ไหมครับ
ครับผมครับครับถูกต้องครับ
วันที่สามสิบตุลาห้าห้าคือออกพรรษาครั้งที่แล้วเนี่ยท่านนายกไปดูที่บ้านอะไรครับ
โอ้บ้านท่าม่วงนะครับบ้านมันจะมีบ้าน ท่าม่วงกับตาลชุมมันมันจะดูบั้งไฟจุดเดียวกันแต่บ้านมันอยู่ติดกันนะครับ
ทั้งท่าม่วงทั้งตาลชุมเนี่ยคือมองเห็นลูกไฟลูกเดียวกันใช่ไหมครับ
ครับลูกเดียวกันมองจุดเดียวกันนะครับ
อ๋อครับเออนายกคิดว่าลูกลูกไฟเหล่านั้นขึ้นจากน้ำทั้งหมดใช่ไหมครับ
อ่า ขึ้นขึ้นจากน้ำจริงๆนะครับคือผมรับประกันว่าไม่ไม่มีคนทำนะครับไม่มีคนทำร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะผมก็ไปอยู่บ้านนั้น
โอ้
สามสิบปีแล้ว
อันนี้สมมุตินะครับถ้าสมมุติว่ามีคนทำขึ้นจริงๆอาจจะเพื่อผลประโยชน์สร้างการท่องเที่ยวเนี่ยท่านนายกไม่รู้เห็นแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับครับไม่มีไม่มีผมรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าไม่ไม่มีใครทำนะ